Round three, you're down and I'm bleeding. Been 6 months since we took a beating. Gloves up again, despite all reason. I think we both lost the meaning. Don't stand up. Haven't you had enough? We
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ FC ครับวันนี้เราเดินทางมาที่ราชบุรีนะฮะตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าละ มาเพื่ออะไรนะฮะคุณ กำนันมาทำอะไรนะ
มาใส่แกะอะไรฮะ
มาใส่บูท
มาใส่บูท
หางให้ลูกค้านะฮะพอดี
หางสั้น
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
G3K
G3K นะตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว ครับ
ไม่ใช่บอย
<laughs> กำนัน
กำนันไม่สบาย
มีความเครียดครับตอนนี้กำนันมีความเครียดและแรงกดดันสูงเลยไม่สบายฮะ
ผมไม่สบายวันนี้ผมไม่สบาย ว่าจะไปกดเขาโดนเขากด
นะฮะนี่ฮะคุณลูกค้าครับลูกค้ามานู่นแล้วนะฮะพอดีโทรมาบอกแกล่วงหน้าแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเข้ามาเปลี่ยน มาเสริมบูทหางให้แล้วก็มาเปลี่ยนมือเร่งให้ตามที่พี่อยากได้แล้วกันนะครับ บรรยากาศที่บ้านลูกค้าโอ้มีจอมปลวกด้วยดูดิ
ว่าสิ
จะว่าอยู่ นะครับเอาไป
RGV คันนี้รถพี่ใช่ไหม ยังใช้ได้ไหมพี่เพราะไม่มีเครื่องแล้วนี่
มีครับ แต่เครื่องมันถอดออกครับ
ตัวแรงทำไมเข้า
นี่เจอโจทย์ละ
G3K
อ่ะเดี๋ยวลุยให้แป๊บหนึ่ง
สั่นเยอะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ในรอบสูง
ใช่ โอ้ย
ตอนนี้คือ ลุยแล้ว
นี่แหละ
สิ่งที่
หาอุปกรณ์ก่อน
ลืมเอามาก็คือ ครีมหุบ ทีนี้เราต้องใช้ วิชา แก้ผ้าเอาหน้ารอดนะครับเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ
แก้ผ้าหน้ารถเลยใช่ไหม
โดยใช้ท่อ PVC แบบนี้นะฮะ แทงสวนเข้าไปตรงนี้ ก็คือเราไม่ต้องถอดแกนละ
อันนี้ก็ใช่นี่ท่อ PVC
เรา ใช่ไหมนี่ก็ได้นะได้นะ พี่เอามาเลย เราแทงสวนเข้าไปเลยโดยการอัดบูทใหม่เข้าไป นี่นะครับ เรียงเข้าไปทีละตัวทีละตัว อ่ะพอละ โอเคจ้าแจ๋วเลยอ่ะพี่ลองดันดูจิโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
เดี๋ยวเราจับหางดีๆ เอาหาง นะ หาน
โอ้
แน่นใช่ไหม เดี๋ยวจัดการให้เอง
นักตึ๊บเลย
เครื่องฟิตติดง่ายครับ ใช่ไหมถ้ามันเป็นที่บูธเนี่ยมันจะสั่นอืดคันมือยิบยิบยิบเลยนะ
มันสั้นนะครับ
ใช่ไหม
ตัดแต่มันสั่น
แต่อันนี้มันจะมีสะบัดให้เห็นนิดนึงอันนี้เป็นใบมีด เรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องหิ้วกลับแล้วนะ <laughs> ว่าไงพี่สี
ก็ ผมก็ดีจริง สุดยอด
เรียบร้อย G3K
จบ
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไปด้วยดี
ไม่มีครับดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานพี่
เราดูแลกันเราดูแลกัน
ไปเดี๋ยวเราไปโกดังต่อ
ใช่เดี๋ยวพ่นปุ๋ย สำเร็จลุล่วงกับ เพิ่ม ตัวประคองแกนเพลา G3K บูทนั่นเองสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็จะไป ดอนแร่ต่อเพื่อไปหาพ่นปุ๋ยให้สำหรับลูกค้า ไปคัดของสวยๆงามๆเดี๋ยวเจอกันครับผม
เดี๋ยวเรามา อยู่ที่ BK การเกษตรนะครับ
บอกชื่อก็ได้
บอกไปแล้ว นี่ไงป้ายก็ท่านเวิ้นนี่ไม่ให้บอกได้ไงนี่ นะครับมาดีมาเอาเครื่องหน่อย เอาชักล่องเอ้ยกำจัด วัชพืชในนาข้าวผมจะเอา4แถวนี้ไป ครับแล้วก็ <coughs> ปั๊มหิ้วดูก่อน จริงเราจะมาเอาพ่นปุ๋ยนะครับเดี๋ยวไปเอาพ่นปุ๋ยนู่นก่อน เบาะลองนั่งเอาไปด้วย ให้พี่อ้วนนั่งไลฟ์สด สรุปนะครับไปได้อันนี้มากำจัดวัชพืช4แถวกับ2แถวเดี๋ยวรอทำก่อน นะครับ แล้วก็มีพ่นปุ๋ยอันนี้ลูกค้าจบไปละ นู่นอีกตัวหนึ่ง สำหรับภารกิจวันนี้เป็นไงบ้างครับกำนันครับ ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยงานนะเหนื่อยไม่สบาย
เรียบร้อยดี เลย
ไม่สบายมาตั้งแต่เมื่อคืน
กำนันเครียดครับเครียดแล้ววิตกกังวลหลายเรื่อง หลังจากที่ประกันตัวออกมา
ก็เครียด
I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in.